วันนี้เราเห็นภาพนักการเมืองอำนาจรัฐอำนาจทุนเป็นก้อนเดียวกัน
ครับ
นะครับ สิ่งที่เห็นทำให้คิดได้ว่านักการเมืองอำนาจรัฐอยู่ต่ำกว่าอำนาจทุน
อืม
นะครับสภาพต่อมาคืออะไร สภาพต่อมาก็คือว่าการดำรงรักษาการผูกขาด เท่ากับว่า ต้องการให้สังคม โดยส่วนใหญ่ อยู่ในความเหลื่อมล้ำดำรงอยู่ในความยากจน
ครับ ครับ
ความยากจนจะแก้ปัญหาได้ด้วยวิธีเดียวคือการยอมรับบัตรคนจน ยอมรับบัตรสวัสดิการของรัฐคือต้องยอมรับตรงนี้
ครับ
อยู่กันในแบบชนชั้นแบบนี้ นี่คือสิ่งที่เขาจะให้และให้ได้เท่านี้ นะครับนี่คือสิ่งที่สะท้อนออกมานะครับ
ครับ
เสร็จแล้ว ทุนใหญ่ จะสามารถค้าขายให้กับทุกคนในระดับของสังคม ทุนใหญ่ค้าขายให้กับคนรวยก็ได้
ครับ
คนชั้นกลางก็ได้
อืม
คนยากคนจนคนลากยากก็ได้
ครับ
แต่ อีกภาพหนึ่งก็คือว่า คนจนอย่าเสนอหน้ามาขายกับคนรวย คนจนต้องขายกับคนจนเท่านั้น
อืม
และคนจนจะไม่มีทางทำสินค้าที่มีคุณภาพได้ หรือคนจนจะรวยได้ก็ต่อเมื่อคนรวยทุนใหญ่ อนุญาตให้รวย
ครับ
นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น มองต่อไปก็คือนี่คือการจัดลำดับชั้นของสังคม ชัดเจนที่สุดนะชัดเจนที่สุดตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองมา
อืม
นี่คือการจัดชนชั้นทางสังคมที่ชัดเจนที่สุด โดยความร่วมมือของ ต่างชาติ อำนาจทุนอำนาจรัฐและฝ่ายการเมือง เพื่อที่จะจัดพื้นที่ ของคนแต่ละระดับโดยเอาฐานะทางเศรษฐกิจเป็นตัววัด และแบ่งระดับกัน รัฐบาลนี้เราจะเห็นว่าการช่วยเหลือต่างๆเนี่ยก็จะแบ่งระดับนะ คนรวยทุนใหญ่จะเวลาเกิดวิกฤตจะได้ความช่วยเหลือไประดับหนึ่ง แล้วบอกว่าทุนใหญ่เพราะว่าเขาต้องดูแลคนงานเยอะ
อืมอืม
เอาไปเลยก้อนใหญ่
ครับ
อันนี้เอาไปอีกก้อนหนึ่งเอาไปอีกก้อนหนึ่ง
อืม
ส่วนคนจน SME ธุรกิจรายย่อย จะถูกจ่ายแบบถัวเฉลี่ย
ครับ
เห็นไหมครับ
ครับ
นี่คือ สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้และสังคมจะดำรง สิ่งแบบนี้ ต่อไป นั่นหมายความว่า ถ้าทุนใหญ่ก็ส่งเสริม ทุนเล็กที่กำลังจะโตก็ปิดกั้นไม่ให้เงินทุนไม่ผ่านระบบธนาคารไม่อะไรก็แล้วแต่เจ๊งก็เจ๊งไป
อืม อืมอืม ครับ
ประชาชนก็อยู่ไปโดยบัตรคนจน
อืม
จะมีสติปัญญามีภูมิปัญญามีอะไรแค่ไหนไม่ใช่เรื่องสำคัญ แล้วสิ่งที่ให้ที่ดูเหมือนให้ คือให้ในสิ่งที่ทำไม่ได้
อืม
แต่ฉายภาพกับสังคมโดยส่วนใหญ่ว่าให้แล้ว ใช่ไหม
ครับ
สังคมก็จะเสพข่าวแบบว่าเฮ้ยเขาก็ให้แล้วไง
อืม
ใช่ไหมแต่ว่าสังคมโดยส่วนใหญ่ก็จะไม่ไปดูไงว่า
ครับ
สิ่งที่เขาให้เนี่ย มันทำได้หรือไม่ได้
ครับ
นะ
อืมอืม
คือคนขาดหลังคาเนี่ยแต่ให้เสาเข็มอย่างเงี้ย
อืมเหมือนกับมีข้อกฎหมายให้อะแต่ว่าปฏิบัติจริงไม่ได้อืม
ใช่ไหม แล้วมันสะท้อนอะไร
ครับ
สะท้อนว่าตกลงบ้านเนี้ยบ้านนี้เมืองนี้เนี่ยมันมีกฎหมายไหม มันมีกฎหมายในแต่ละเรื่องอย่างที่บอกว่ามันมีไหม
อืม
พอจะให้สุราพื้นบ้าน กังวลเรื่องสุขภาพอนามัย
อืม
กังวลเรื่องความสะอาด
อืมบอกว่าสกปรก
กังวลเรื่อง จะเกิดน้ำเสีย
อืม ครับ
จะเกิด
มลภาวะต้องทำ EIA อืม
ขยะสภาวะที่เป็นมลพิษ ถามว่าเรื่องนี้มีไหม มีอยู่แล้วไหม สภาพที่เกิดก็มีอยู่แล้ว
ครับ
กฎหมายก็มีอยู่แล้ว
ครับ
และ ทุนใหญ่เนี่ย ก็เป็นผู้ที่ทำน้ำเสียมาโดยตลอด
ครับ
โรงเหล็กโรงเหล้าใหญ่ โรงงานกระดาษอะไร
อืมอืม
เยอะแยะไปหมดอ่ะ
ครับ
อย่างล่าสุดก็พบที่ฉะเชิงเทราที่โรงถลุงแร่เหล็กเนี่ยที่น้ำเสีย2
ครับ
ปีกว่า3 ปีนะกว่าจะมีคนเข้าไปดูอ่ะ
อืมอืม
เห็นไหม
ครับจนเกิดแบบชาวบ้านเขาร้องเรียนหรืออะไรเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมา
ชาวบ้านร้องเรียนยังเอาไม่อยู่นะ
อืม
สื่อมวลชนต้องเข้าไปช่วยถึงจะพอได้
ครับ อืม
แต่พอชาวบ้านจะทำแบบนี้ ซึ่งมันมองแทบไม่ออกเลยนะมันมองไม่ออกเลยว่าไอ้
อืม
มันจะส่งผลกระทบใหญ่โตตามที่ว่าได้ยังไง
อืมอืม
แต่เอามาอ้างเหมือนไม่มีกฎหมาย
ครับ
เอามาอ้างเหมือนไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐฝ่ายนี้
ครับ
ใช่ไหม
อืม
และการอ้างแบบนี้เนี่ยนะ นี่อ้างกันในประเทศไทยนะ
ครับ
จำข้ออ้างนี้ให้ดีนะ ว่านี่อ้างกันในประเทศไทยเพื่อที่จะกดสุราพื้นบ้านไม่ให้เกิดขึ้นมา
ครับ
สุราพื้นบ้านวัตถุดิบที่สำคัญคืออะไรสินค้าเกษตรใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าคุณอ้างว่าสุราพื้นบ้านไม่ปลอดภัยไม่นู่นไม่นี่นะ
อืม
นี่อ้างในประเทศเนี่ยได้ แต่ถ้าต่างประเทศเขาฟังคุณอยู่นะ มันจะกระทบกับ ผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตรไหม ผลผลิตของสินค้าเกษตรไหม เพราะสุราพื้นบ้านเนี่ยมันเอามาจากสินค้าเกษตรทั้งนั้นน่ะ
อืม เขาว่าอ้างว่าวัสดุที่ใช้อะไม่สะอาดใช้สังกะสีใช้อะไรนะใช้ตัวที่มันไม่ปลอดภัยทำนองเนี้ย
แ
ก็ฉลาดอ้างเหมือนกันนะ
ล้วทุนใหญ่อ่ะ
ไม่รู้ว่าไม่ได้เข้าไปตรวจครับ
ไม่ได้เข้าไปตรวจ
เข้ายากครับ
แล้วถามว่ามันใช้อย่างนี้จริงไหม นี่อันที่หนึ่งเลยมันใช้อย่างนี้จริงไหม สอง ถ้าคุณจะให้เขาเนี่ย เขาไม่ได้ปิดกั้นคุณนะ ว่าถ้า จะให้ชาวบ้านเขาไม่ได้บอกว่ามาตรวจไม่ได้แล้วนะ
อืม
ห้ามตรวจแล้วนะสูตรฉันจะเป็นยังไงห้ามยุ่งแล้วนะ
อืม
เขาไม่ได้พูดแบบนั้น
ครับ
แต่ในขณะที่คุณจะเข้าตรวจทุนใหญ่เนี่ย คุณเข้าตรวจได้เปล่า
อืมในทางปฏิบัติก็เข้ายากครับ
ลองไปรื้อดูซิว่าไอ้ทุนใหญ่ที่ผูกขาดสุราอยู่ในขณะนี้มันผูกขาดแอลกอฮอล์ด้วยไหม
อืมก็แน่นอนนะครับเขาก็ต้องผูกขาดทั้งเชนการผลิตอยู่แล้ว
อ้าว ฉะนั้นรัฐต้องไปตรวจที่ว่า ถ้าคุณผลิตเหล้าด้วย
อืม
แล้วคุณมาผูกขาดแอลกอฮอล์ด้วยเนี่ยมันได้ไหมล่ะ
อืม อืม
นี่มันอำนาจเหนือตลาดเลยนะ
ครับ
แสดงว่า สมมติว่า ผมผลิตเหล้าอย่างเงี้ย
อืม
ผมจะผลิตต่อไปได้ไม่ได้ก็แล้วแต่เนี่ยนะ ถึงที่สุดไม่อยากให้ผมผลิตขึ้นมาเนี่ย ก็ไม่ให้ผม เอาแอลกอฮอล์ จากคุณแล้วจะทำไง พอผมจะมาสู่การผลิตพื้นบ้านปรากฏว่าถูกกฎหมายห้ามอีก
ครับ
ฉะนั้นผมจะขายได้ผมก็ต้องอยู่ทั้งภายใต้กฎหมายของรัฐ และภายใต้ทุนใหญ่ด้วยเหมือนกัน
ครับ
ในขณะที่แอลกอฮอล์นำเข้าเองอิสระได้ไหมล่ะก็ไม่ได้อีกอ้าว เห็นยังไง
ครับ
ว่านี่คือการจัดลำดับชั้นทางสังคมโดยผ่านกฎหมายโดยผ่านอำนาจรัฐ อำนาจทุน แล้วสิ่งที่เห็นเนี่ยนะในขณะนี้เนี่ยนะ คือเท่ากับว่ามันมีสองอย่าง คือหนึ่งรัฐเนี่ยไม่เข้าใจฐานทางสังคมของประเทศนี้ นะครับ สองเข้าใจแจ่มแจ้งเลย
อืม
และต้องการแบ่งระดับชั้น
ครับ
ในเรื่องนี้เนี่ย นึกมองกันให้ดีๆนะ ประเทศเราชอบมองแบบแยกส่วน มองกันให้ดีๆนะครับ สุราพื้นบ้าน กับขายที่ดินให้ต่างชาติ นี่คือการกำหนดชนชั้นทางสังคม กำหนดโซนนิ่งทางสังคม ที่สำคัญที่สุด แล้วสองตัวนี้ สังเกตให้ดีนะครับ ว่าใช้กฎกระทรวง
อืมอืม
นั่นหมายความว่าการใช้กฎกระทรวงเนี่ยจะอธิบายทางกฎหมายกันยังไงก็แล้วแต่
ครับ
นะครับ แต่ถ้าอธิบาย ในทางรัฐศาสตร์ นะครับนั่นหมายความว่า ระดับการเมืองนั้นเนี่ย จะถูกควบคุมโดยฝ่ายบริหารเป็นหลัก
ครับ
แล้วก็ค่อยๆลดความสำคัญของฝ่ายนิติบัญญัติความสำคัญของฝ่ายตุลาการลง
อืม
ใช่ไหม
ครับ
เสร็จแล้ว อันเนี้ย จะเป็นฐานในการที่จะใช้ต่อไปในการบริหารกิจการบ้านเมือง
ครับ อืม
คือหมายความว่า กฎหมายของประชาชนโดยส่วนใหญ่ถ้าจะออกมาสักหนึ่งฉบับในขณะที่บอกว่าให้ประชาชนเสนอร่างกฎหมายได้ให้พรรคการเมืองเสนอร่างกฎหมายได้ ก็นั่งทำกันไป ก็ว่ากันไปทำกันไป แต่พอถึงเอาเข้าสภา เริ่มตั้งแต่บรรจุวาระหนึ่งวาระสองวาระสามและพิจารณาร่วม ถูกไหมฮะ แล้วก็มีกฤษฎีกามีอะไรต่างๆพวกนี้ ในที่สุด กฎหมายภาคประชาชนเนี่ยมันจะไม่ได้ผ่าน แล้วรัฐก็จะใช้วิธี ออกกฎกระทรวงอ้อมมา อ้อมมา
อืม
อ้อมมา
อืม
เข้าใจไหม
ครับ
ฉะนั้นประเทศนี้ก็จะ ค่อยๆลดความสำคัญของการบริหาร กฎหมายเป็นนิติรัฐนิติธรรมโดยจะใช้กฎหมายที่ ไม่ได้ผ่านสภา แต่มีสภาพบังคับเหมือนกันทุกประการ
อืม
แต่บังคับและสั่งการโดยฝ่ายผู้บริหารคือมติครม.และกฎกระทรวงเท่านั้น
ครับ
นี่คือการทำลายอำนาจอธิปไตยที่ แบ่งให้ถ่วงดุลตรวจสอบการบริหารนิติบัญญัติตุลาการ จะถูกทำลายลง